อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้องได้ช่วยร้องนะ หากคุณตื่นตอนเช้า แล้วพบว่ามีกล่องของขวัญกล่องใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ดวงใจจึงแปลกใจเพราะกล่องใหญ่ไม่เป็นของคุณ ฝนตกว่ะหากคืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์อยู่ในถุง สวัสดีแฟนคลับโลล่าด้วยนะครับ ที่คุณ มีโทรศัพท์บอกล้างมือ ว่าคืนนี้ทำดีไม่เข้านอน ก็ยังคิดไปไกลฝนตกลงมาอีกหรือเปล่าไม่ต้องเดาหรอกว่าเปียกแน่นอน ก็อย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจของคน แต่ใครบางคนคนที่คุณรู้ คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลนานแค่ไหนก็ยังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร ตื่นเต้นนิดนึง เท่าไรก็ลดลงทุกที่มองแล้วไกลก็เพียงไม่ให้ทาง ในใจหวังเพียงขอให้ลงสักวัน ดวงใจก็ตกใจหากคุณบังเอิญเห็นมันวางอยู่ตรงนั้น ใครร้องได้ไหมอ่ะ คิดว่าอย่าไปคิดถึงคุณคิดคุณก็รู้กัน เราจะสงสัยนั่นคือความจริงใจของคน แต่ใครบางคนคนที่คุณไม่รู้ คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลนานแค่ไหนก็ยังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม พี่เดินลงไปหาจังเลยอ่ะ
ภาพนิ่งขอเร็วหน่อยนะคะ ภาพนิ่งตกเรือเลยนะคะ โอเคค่ะ พอนะคะ
จ้าอาเบล่าจ้าล่าสุดเห็นว่าพี่เวียไปเรียนภาษาอังกฤษเพื่อว่าที่จะเอาใจคุณพ่อเรา
อันนี้ไม่ทราบแล้วค่ะ คิดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงนะคะ น่าจะเป็นข่าวลือมากกว่าค่ะ
ส่วนตัวเราเป็นคนติวเตอร์เอง
เออยังไงฮะ
โอ้ไม่เลยค่ะ ช่วงนี้ทำงานทุกวันค่ะไม่มีเวลาติวไว้ใคร
แล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นข่าวลือล่ะคะที่รัก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาจะมาเรียนภาษาอังกฤษทำไมอ่ะ
เออเวียมีโอกาสได้เจอคุณพ่อบ้างน้อยแค่ไหนคะ
เออ
บ่อยไหม
โอ้ยมาแทบจะไม่เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบ ก็มีคนรับส่งอะไรอย่างงี้ตลอดอยู่แล้วด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาไปโรงเรียนจริงๆแล้วเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาจะเสียใจไหมอะ
เอ้ยก็ไม่หรอกมั้งเขาเวลาเขาจะเอาเวลาไหนไปเรียนอ่ะ
เออเราเราเคยถามเขา
ไม่รู้อ่ะ
คือเขาจะไปฝึกอะไรหรือเปล่าแล้วเราไม่รู้หรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบแล้วค่ะ ต้องไปถามพี่เวียค่ะ
เออ
คิดว่าคิดว่าวันนี้พอทราบข่าวเราจะไปถามพี่เวียไหมคะ
ก็คงไม่ได้ถามอะค่ะ ถ้าเขาถ้าเขาไปจริงเขาคงมาบอกละมั้งค่ะ
อ๋อแสดงว่าปกติเขาบอกเราทุกเรื่องใช่ไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นค่ะคุณพี่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วตอนนี้สถานะความสัมพันธ์อะไรยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ
สนิทมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนจากเมื่อตอนที่บอกว่าเป็นพี่น้องกัน
ก็ยังยังคุยกันเรื่อยๆค่ะ ก็มีแบบถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามปกติ
มีเลเวลไหมคะระดับความสัมพันธ์
ไม่มีเลเวลไม่ได้จัดเลเวลค่ะ
เอาอย่าเรียกว่าสม่ำเสมอตอนนี้
เรื่อยๆมากกว่าค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลง
หรือว่าช่วงก่อนๆที่แบบว่ามีข่าวกันออกมาเยอะเลยช่วงนี้เราขอพักกันก่อนเลยอย่างนี้หรือเปล่า
เออก็ไม่ไม่ไม่เชิงถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแบบเออเราก็ต้องยอมรับเนาะแบบการมีข่าวแบบนี้คือมันก็กระทบต่อแบบภาพลักษณ์เราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
แต่ว่าคือตอนนี้เราก็แบบทำงานแทบทุกวันอยู่แล้วไม่มีเวลาไปไหนอยู่แล้ว แล้วก็แบบเรื่องแบบจะไปที่ไหนอะไรยังไง หรือไปสถานที่ที่แบบอาจจะทำให้คนแบบเข้าใจผิดได้คือเราหลีกเลี่ยงทุกกรณีอยู่แล้วค่ะ
คืออันนี้เรียกว่าตอนนี้ช่วงนี้เลี่ยงเลี่ยงที่จะเจอกันเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ด้วยค่ะ แล้วก็เลี่ยงที่จะไปไม่ว่าแบบกับใครเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เราแล้วก็ผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยมีแบบสั่งห้ามไหมว่าให้เจอน้อยลงด้วยหรือเปล่า
ก็คุณพ่อคุณแม่จะเป็น feel เป็นห่วงมากกว่าเห็นข่าวแล้วกลัวเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนผู้ใหญ่ทางช่องก็คือไม่ได้มีแบบเรียกเข้าไปเตือนหรือไปดุไปว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือน เหมือนทางเรากับทางผู้ใหญ่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรได้คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเขารู้ว่าแบบ
ข้างหลังเสื้อดำหลบหน่อยจ้า
เออแบบ มันขนาดไหนอะไรยังไง คือเขาก็แค่แบบเป็นห่วงว่าเออระวังภาพลักษณ์นะแบบระวังระวังมีข่าวที่ไม่ดีอะไรเงี้ยคือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเราแบบเราดีไม่ดียังไงอะค่ะ
อย่างนี้มี limit ในการเจอกันของเราระหว่างสองคนไหม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้แบบถึงขั้นตั้ง limit กับกับใครอะค่ะอืม
อืม แต่ให้ทิ้งช่วงระยะเวลาห่างไปสักหน่อย
ใช่ก็ก็ไม่อยากไม่อยากให้แบบมีข่าวไม่ดีแล้วคือแบบ เป็นห่วงแบบทางครอบครัวด้วยแล้วก็แบบด้วยผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตั้งแต่มีข่าวมานี้ค่อนข้างส่งผลกระทบต่อตัวเรามาก
ก็ ผลกระทบไหมก็คือ ไม่กับตัวเราอ่ะมันไม่ค่อยเพราะเราเรารู้สึกอยู่แล้วแบบเออเราไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนรอบข้าง
ใช่แต่เราเป็นห่วงคนรอบข้างมากกว่าเป็นห่วงผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ
ไม่เจอนานๆแบบนี้คิดถึงไหม
โอ้โห
อะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
อ่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่ค่ะ
ไม่คิดถึงนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราคุยกันทุกวันอะไรคุยกันอะไรไงบ้าง
ไม่ใช่ค่ะเป็นเพราะว่าตอนนี้เรายังต้องโฟกัสเรื่องงานอยู่เรายังไม่อยากให้แบบเออจะคุยกับพี่เวียในฐานะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยคือแบบไม่อยากให้โฟกัสไปในเรื่องความรักซะอย่างเดียวหรือว่าจะชวนปาร์ตี้หรืออย่างเงี้ยเพราะเรา
อืม
อ่า
ก็แบบเราเราไม่ได้คบพี่เวียคนเดียวเราก็แบบเราก็คุยกับทุกคนในวงการอยู่แล้วอะค่ะเออเราก็แบบ
อ่า
จะรู้จักคนใหม่ๆเพิ่มได้ไหมเราก็ทำได้อยู่แล้ว
แสดงว่าตอนนี้ก็มีคนอื่นที่นอกจากพี่เวียเข้ามาขายขนมจีบเราอยู่ด้วย
ก็ไม่ไม่ใช่ว่าขายขนมจีบหรอกเอาเป็นว่าเออทำความรู้จักกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
เยอะไหมคะ
เยอะ <laughs> ก็เท่าที่แบบร่วมงานกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
มีคนไหนจะมาวิงแซมพี่เวียบ้างไหมคะ
กลัว
โอ้โหอันนี้ไม่ได้ตั้งไว้ค่ะเราทำงานก่อนดีกว่าเนาะ
กลัวคนมองว่าเจ้าชู้ปะเนี่ยครับตอบมา เจ้าชู้อ่ะ
<laughs> ไม่ค่ะเรายังไม่ได้แบบจะคิดจะคบใครจริงจังอยู่แล้วด้วยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขอ
แต่พี่ ทำงานก่อน
คนคอมเมนต์ที่เรื่องงานก่อน
ใช่เรื่องงานก่อนละกันค่ะ
อ่ะว่าอะไร
โอเคเมื่อกี้อยากถามหน่อยเห็นบอกคุยหลายคนมีพี่เวียรู้ไหม
<laughs> ไม่ใช่คุยหลายคนแบบนั้นไม่ได้แบบเออจะคบกับใครหรือจะอะไรอย่างนี้เออเราก็แบบเออ
เออเออ ศึกษาเหรอ
ศึกษาไปก่อนเนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็แบบรู้จักใครแล้วก็เออมีแลกไลน์แลกเบอร์ตามปกติอะไรอย่างนี
อืม
ไม่กลัวพี่เวียได้ยินแบบนี้พี่เวียจะน้อยใจจะงอนเหรอคะ
้ เอออันนี้ก็ก็ไม่เกี่ยวแล้วค่ะอันนี้ก็ต้องถามพี่เวียเหมือนกัน
อ่า
อ่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้บอกโฟกัสผลงานนะมีผลงานอะไรฝากหน่อย
า ผลงานอะไรบ้าง
อ่าก็ฝากลูกทาสค่ะใกล้จะถ่ายทำจบแล้วก็
สิ
อืม
คิดว่าน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ภายในน่าจะเดือนสองเดือนนี้แล้วค่ะแล้วก็เดือนหน้าจะเปิดกล้องพบรักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแต่คิวเบลล่าหมดแล้วใช่ไหมลูกทาสอ่ะ
ค่ะ ลูกทาสยังไม่หมดเลยค่ะใช่
เรายังไม่หมด
แต่ว่าได้ดูเร็วๆนี้แน่นอน
แล้วก็ ใช่ได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
เรื่องใหม่เป็นยังไงจ๊ะ
เรื่องใหม่เล่นเป็นผี
ฮะ
หืม
เล่นเป็นผีค่ะ
แล้วคนจะกลัวไหมผีสวยขนาดนี้
เป็นผีเป็นผีความจำเสื่อม
ผีตลกตลกใช่ไหมไม่ใช่ผีแบบ
ใช่ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ comedy นิดหน่อยจะไม่ใช่แบบ feel น่ากลัวอย่างเงี้ยแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กก็อยากให้รอดูนะคนกับผีจะรักกันได้ยังไงคะ
เรื่องอะไรนะลูกย้ำ
พบรักค่ะ
รักอันนี้หนูต้องคู่ใครคะ
คู่หมากปริญค่ะ
เอออ่าอ่า
อืม
อ๋อพูดกับพี่หมากเนอะโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลาบหวานลูกหวาน
เบลล่ากล้องนี้ด้วยนะคะ
มาให้ตรงกับวันนี้คะ
ครับผมก็เป็นเลิกงามยามดีนะครับผมก็ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะฮะครับผมวันนี้ก็
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นเนาะก็แบบงานก็จบก่อนด้วยดีค่ะ
อ่า ครับอืม
อ่าร้องเพลงเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มีตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยก็ร้องไปฝนตกไปอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจะตกหรือเปล่าค่ะ
เออ
อ่า
ทีมนางฟ้าใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างคะติมนางฟ้าวันนี้
ค่ะก็ซานตาคลอสตัวเล็กๆแบบล้อมรอบตลอดเลยทุกคนแบบแย่งกันจะแบบจับมือจับมืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า น้องอันดาล่ะคะเมื่อกี้ขอของขวัญได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ขอของขวัญจากซานต้าได้ไหมชอบไหมคะ
ชอบของขวัญไหม
ชอบ
เออตื่นยัง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
เอาพูดถึงงาน
ฝากไปฟังคริสต์มาสหน่อยไหม
ฝากงานหน่อยค่ะ
ครับ
เขาจะมีประดับไฟเจ็ดแสนดวง
ใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้
เวลา
ฝากงานหน่อยลูกเอาไปเล่าฝาก
อะไร
ไฟเยอะสุดต้นคริสต์มาสใหญ่ตุ๊กตาตัวใหญ่
ก็ ก็ยังไงอยากฝากให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ ที่นี่แบบเริ่มจัดไฟแล้วอลังการ
ครับ ครับ
ค่ะ
มากแล้วก็มีแบบต้นคริสต์มาสมีไฟกว่าแสนดวงยังไงก็
อืม
ใช่
ค่ะ
เออมาเดินเที่ยวเล่นมากินข้าวอะไรอย่างงี้ได้
เทศกาลแห่งความสุขครับผมก็มาชมกันได้ครับผม
ที่ไหนคะเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
The Circle ราชพฤกษ์ครับ
เออ เดี๋ยวจะแท็ก
งานเปียก
ไปดูดิน้องน้องอันดาเป๊ะเลยว่า
รู้แล้วจ้ากล้องดาวกระจายอยู่มุมสุดอ่า
กระจายไม่ได้อยู่อาทำดาวกระจาย
น้องอันดาเป๊ะอ่ะ
ดาวกระจาย
โอเคครับขอบคุณครับ
มามามากมาก
โอเค